สวัสดีชาว WEEKEND นะครับ วันนี้พี่เต้พามาปักหมุดสุดสัปดาห์กัน พามาเที่ยวเกาะทุกคนครับ <laughs> เกาะอะไรอยู่ริมแม่น้ำบางคนบอกว่า เฮ้ยพี่เต้ เห็นข้างหลังอ่ะรู้แล้วว่าเป็นที่ไหนนะฮะแต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ก็ได้ วันนี้ผมพาทุกคนมาปักหมุดกันที่เกาะเกร็ดครับ อีกแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดนนท์ เกาะเกร็ดเน้นนะ มาเสาร์อาทิตย์เถอะนะถึงแม้ว่าคนจะเยอะเนี่ยแต่มันจะได้บรรยากาศของการมาเที่ยวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทุกคนมาเกาะเกร็ดในช่วงวันธรรมดานะครับ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย มันไม่มีอะไร ผมมา survey ก่อน ของซื้อของขายก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ ร้านอาหารด้านหน้าเนี่ยรวมไปถึงด้านในเกาะเกร็ดก็เปิดน้อยมาก เพราะฉะนั้นถ้าจะมาเกาะเกร็ดให้สนุกมาเสาร์อาทิตย์ครับ นี่บริเวณด้านหน้าก็ รับนักท่องเที่ยวครับ อย่างที่บอกไว้ <laughs> สารพัดหมวก เดี๋ยวนี้หมวกต้องแบบต้องไซส์แบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะลองดูนะ วันนี้ผมก็มาแบบไม่ได้เตรียมหมวกมาด้วย <laughs> แต่ชอบอะชอบอันที่มันหมวกใหญ่ๆแบบเนี้ย พอมาถึงจุดนี้เนี่ยมันจะเป็นท่าเรือที่เราจะข้ามฟากไปเที่ยวที่เกาะเกร็ดกันนะ เมื่อกี้ตอนต้นรายการเนี่ยเปิดให้ดูตรงหัวมุมฝั่งนู้นแล้วใช่ไหมตอนนี้ผมเดินเข้ามาที่บริเวณท่าน้ำของเกาะเกร็ดนะครับ คนที่เป็นคนท้องถิ่นนะนักท่องเที่ยวเขาก็จะเดินทางกันไปนะครับ ซึ่งค่าเดินทางในแต่ละครั้งเนี่ยต่อคนก็คือคนละ 2 บาท พอเรามาถึงจุดแรกนะครับ ด่านแรกสุดเลยที่จะเห็นกันก็จะเป็น ประตูทางเข้าต้อนรับสู่เกาะเกร็ดคือตอนข้ามฝั่งนู้นอ่ะยังไม่ต้องมีทางนู้นไม่มีเก็บสตางค์เขาจะเก็บที่ฝั่งนี้เท่านั้นนะครับ ไหนๆด้านหน้าเนี่ยก็จะมีข้อมูลของนักท่องเที่ยวเป็น information ก็ถามซะเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมถามข้อมูลเรื่องการเที่ยวเรือรอบเกาะเกร็ดหน่อย อันนี้เนี่ยมันจะมีเรือแบบไหนบ้างครับ
ก็จะมีเป็นรายหัวก็ออกตั้งแต่10 โมงเที่ยงบ่าย 2แล้วก็4 โมงเย็นค่ะ
10 รายหัวนั่นหมายถึงว่า
คนละ 70 บาท
เป็น คนละ70 บาทรวมกรุ๊ปกับคนอื่นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เรือลำหนึ่งจุได้กี่คนครับ
ก็ของเราก็จะมีไซส์ตั้งแต่70 90แล้วก็ 140
โอ้โยันร้อยเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมเหมาเป็นเรือส่วนตัวแล้วครับ
ส่วนตัวก็จะมีขั้นต่ำ1,000
ขั้นต่ำ1,000อันนี้นั่งได้กี่คนถ้า 1,000 บาท
ก็ประมาณ 12 คน
ล่องเรือเที่ยวเกาะเกร็ดนะธีมก็คือเป็นชมวิถีแบบชาวบ้าน มี 3 จุดด้วยกันครับ ก็จะมีบ้านขนมหวาน อันนี้ก็จะเป็นขนมไทยหลากหลายที่เราสามารถไปกินกันเนาะ จุดที่ 2 ก็จะเป็นวัดแสงสิริธรรม อันนี้ก็เดินท่องเที่ยวดูตลาดน้ำส่วนจุดที่3เนี่ยไปดูผ้าบาติกเป็นสินค้าโอท็อปของเกาะเกร็ดเขา นะเอามาดูกันต่อ เดี๋ยวนี้นะครับ ที่เกาะเกร็ดเนี่ยเป็นจุดขึ้นชื่อในการปั่นจักรยานท่องเที่ยวนะหลายๆคนถ้าเกิดว่ามีจักรยานส่วนตัวเนี่ยก็จะเอาไว้ท้ายรถใช่ไหมครับโดยเฉพาะจักรยานพับก็จะเอามาปั่นรอบเกาะกัน หรือไม่ก็ถ้าไม่ได้มีของตัวเองอ่ะก็จะเป็นการเช่าจักรยาน ถ้าเช่าครั้งละกี่บาทครับน้อง
คันละ50 บาทไม่จำกัดเวลาค่ะ
50 บาทก็คือไปเที่ยวได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปั่นไปรอบหนึ่งรอบเกาะเกร็ดเนี่ยความยาวเขาประมาณกี่กิโล ถ้าจะปั่น
6 กิโลค่ะ
6 กิโล
ใช้เวลา2 ชั่วโมงไปละค่ะ
รอบเกาะเนี่ยเหรอ โอ้ใครเนี่ยมีโอกาสนะครับ มีเวลายาวๆ ก็สามารถมาปั่นจักรยานเที่ยวรอบเกาะกันได้นะ มีหลายคน recommend ในรีวิวในอินเทอร์เน็ตแต่บอกว่ามาปั่นจักรยานรอบเกาะเกร็ดสนุกมากๆเลยล่ะครับ อีกหนึ่งสีสันที่เป็นไฮไลท์ของเกาะเกร็ดนะครับ ก็คือเหล่าดอกไม้ ดอกไม้ที่เอามาชุบแป้งทอดมีอะไรบ้างครับพี่
กล้วยไม้กับกุหลาบรวมค่ะ
อ๋อดอกกล้วยไม้
รวม
ข้าวโพด นี่ผักกาดเขียว
ค่ะ อันนี้ผักกาดหอม
ครับ
อันนี้หน่อกะลาชุบแป้งทอด
อ๋อ
อันนี้อัญชันค่ะ นี่สโหน
ถ้าฮิตสุดที่คนนิยมก็ต้องนี่เลยใช่ไหมครับหน่อกะลา
ค่ะ
งั้นผมเอาเป็น หน่อกะนะเอาอะไรดี
เอารวมไหมคะ รวมทุกอย่างเลยค่ะ
เอารวมได้เลยครับ อันนี้เนี่ยเป็นที่ทราบกันมานานครับว่าเป็นของขึ้นชื่อของเกาะเกร็ดเขาเลยหน่อกะลาคล้ายๆแบบแอสพารากัสอะคือหน้าตาคล้ายๆแบบนั้นนะแต่เขาจะมีเส้นมีแกนอยู่ข้างในเป็นขาวๆยาวๆลองก่อน คือ Amazing ตรงไหนรู้ป่ะ คือตอนเนี้ยผมเชื่อเลยว่าพี่คงทอดไว้แบบสักพักแล้วแหละแต่มันยังกรอบอยู่อะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กันตรงนี้นะครับนี่พวกเราอยู่กันตรงนี้ เราข้ามมาจากวัดสนามเหนือเวลาที่นักท่องเที่ยวสัดส่วนมากเลยนะ ที่มาถึงที่เนี่ยเขาจะออกขวาเขาจะแยกไปทางขวาทางขวาเนี่ยจะเป็นพวก ที่ขายของเยอะมากส่วนถ้าไปทางซ้ายเนี่ย มันจะเป็นอารมณ์แบบ ฝั่งที่คนที่นี่เขาอยู่กันวันนี้ผมก็คงจะไปทางขวา ตอนนี้พอเราข้ามมาแล้วเนี่ยเราจะไปใกล้แลนด์มาร์คของเกาะเกร็ดกันนะครับนั่นคือเจดีย์เอียงเอาตามมาเลยครับ ตอนเปิดรายการเราอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมแล้วเราก็จะเห็นเจดีย์เอียง ตอนนี้เราข้ามมาที่วัดปรมัยก็จะอยู่ใกล้เจดีย์เอียงแบบนี้นะครับ ใครทราบว่าเพราะอะไรทำไมเจดีย์นี้ถึงเอียงเนี่ย ส่งมาที่คอมเมนต์ได้นะ พี่ได้อยากรู้ตอบถูกเดี๋ยวมีรางวัลให้ ด้านในเนี่ยจะมีของที่ระลึก ของสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวของกินขนมต่างๆอยู่เอาไปดูกันครับ
ร้านลุงนี่หาดูยากนะขนมโบราณนี่
ครับ
40 ปีอย่างมะนาวดองก็ยังมีอยู่ไข่นกกระทาบุหรี่แมวดำหมากฝรั่งนกแก้วก็ยังมีรูปร่ออยู่นะแทททูแตะที่มือน้ำรูป
ผมซื้อของเล่นเนี่ยเมื่อกี้เรือที่คุณลุงบอกลุงอธิบายหน่อยตกลงเล่นยังไงนะครับ
ครับ นะครับข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่งใช้หลอดนี่นะครับจับปุ๊บนะครับน้ำที่ตรงนี้นะครับน้ำที่อยู่ข้างในนี้เอามือกดไว้นะเสร็จแล้วใส่ตัวนี้เข้าไปใส่ไปในช่องนะครับใส่ในช่องเสร็จแล้วก็ดึงพอดึงขึ้นมาปุ๊บไอ้ตัวนี้จะไหลคือมันลบคือหมายความว่ามันเต็มแล้วสองท่อ
ครับ
เราก็วางปุ๊บเลยเราก็เลี้ยวซ้ายวนซ้ายถ้าเลี้ยวฝาวนฝาแล้วก็ไปตรงนะครับ แล้วเสร็จแล้วข้อสามก็ตัดเทียนอันนี้ตัดได้10 แท่งนะลูกตัดแค่นิดเดียวพอมันจะมีช่องของมันไหมครับ
ครับ
พี่ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเลยใส่ปุ๊บพอมันถูกความร้อนปุ๊บตัวนี้จะพ่นออกนี่จะวิ่งเข้ามันก็จะวิ่งดังป๊อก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 เขาเรียกว่าเรือป๊อกแป๊ก
มาอุดหนุนลุงกันนะพูดเก่งมากมาแรปให้ดูอีกสักทีนึงครับคุณลุง
ได้ครับได้ครับ
<laughs> ผมชอบลีลาลุง
ลีลาใช่ไหม
เวลาคนดูรายการผมได้มาหาลุงเลยไง
เอาอะไรครับอันนี้ร้านลุงปุ่นแฟนฉันขนมโบราณย้อนยุคเป็นเกาะเกร็ดยังรู้ไหมก็รู้มีอะไรมั่ง
มีอะไรบ้างครับ
มีหมากฝรั่งมะนาวดองแกงปลาไดงูตุ๊กตาบาร์บี้ท็อฟฟี่ปลาโรดี้ฟักขนมโกอ่อนตูบตับ
ฟังรู้เรื่องอยู่อันเดียวตรงตุ๊บตั้มนี่แหละ
ตุบตับนี่เวลาแฟนพุ่งมาแล้วชูไว้เลยแล้วแฟนจะหนีหมด
เพราะว่า
เพราะว่าเราเจอในตุบตับเขาก็หนีแล้วก็กลัวเราตุบตับไง
เราจะโดนเองหรือเปล่า
เขาจะโดนนะครับผมเขาเลยเขากลัวเราไง
<laughs> โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับขอให้โชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงขอให้อยู่ประชาชนไปนานๆนะครับผมจนอายุ 105นะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับโชคดีโชคดีทำงานทุกคนครับขอบคุณครับ
และใครเก็บรายละเอียดที่ลุงเขาพูดได้ทั้งหมดเนี่ยพิมพ์มาใต้ข้อความนะเดี๋ยวผมจะเอาเรือลำนี้ส่งให้คุณถึงบ้าน <laughs> พูดเก่งจริงๆ จากที่สนุกสนานกับคุณลุงร้านขนมตุบตับไปแล้ว เพราะว่าจำได้แค่นี้ลุง ก็เข้ามาด้านในครับก็จะเป็นหมู่บ้าน นี่ก็เป็นแหล่งรวบรวมสินค้าโอท็อปของที่นี่นะใครที่แวะมาก็ชื่นชอบสินค้าโอท็อปครับก็อุดหนุนกันได้เลย
ไทยรางแดงลดไขมันความดันเบาหวานสินค้าโอท็อปของเกาะเกร็ดจ้ะ
อันนี้เป็นสมุนไพรชื่ออะไรนะครับ
รางแดงค่ะ
รางแดง
เรามีทั้งรางแดงรางจืดจ้ะตัวนี้รางแดง
อ๋อ รางแดงสรรพคุณคืออะไรครับพี่
ลดไขมันความดันและเบาหวานจ้ะ
กลิ่นหอมมากก็ไม่ได้แบบผมแล้วผมนึกว่าจะขม
ไม่ขมค่ะเราก็จะมีรางจืดตัวนี้รางจืดจะล้างสารพิษดีท็อกซ์ร่างกาย
น่าจะเหมาะกับชาว WEEKEND นะฮะ <laughs> อันนี้จะแบบเขาลดไขมันความดันเบาหวานซื้อไว้ก่อน เดี๋ยวคิดออกจะเล่นเกมเหมือนคุณผู้ชมทางบ้านนะจับแจกหมด ก็อย่างที่บอกไว้ครับ รวมสินค้าโอท็อปต่างๆคำใช่ไหมครับ
เมี่ยงคำค่ะ
ผมเอาสองไม้นี่ครับ
มีทุกอย่างอยู่เป็นพริกค่ะ
ขอดีนะครับ มีอะไรอยู่ในนี้บ้างครับผม
มีกุ้ง มีถั่ว มีมะพร้าวคั่ว หัวหอม ขิง มะนาว
อือฮึ
ตัวชูโรงของเมี่ยงคำคือน้ำจิ้มค่ะ ต้องรสเด็ด
ครับผมนี่คือน้ำจิ้มที่
น้ำจิ้มรสเด็ดที่ทางร้านทำเอง พร้อมทาน ร้านอื่นไม่มีใครเหมือน
นี
นี่ที่เด็ดที่น้ำจิ้มค่ะ
่ นี
ต้องเมี่ยงคำคุณต่อค่ะเกาะเกร็ดนี่
่ นี่ เมี่ยงคำคุณต่อ
เมี่ยงคำคุณต่อเกาะเกร็ดค่ะ
เกาะเกร็ดนะฮะ สมที่พี่ต่อได้พูดไว้ อร่อยมาก คือมันไม่ได้หวานจัดจนเกินไปใช่ไหมครับพี่
ไม่หวานจัดจนเกินไป
เด็ดสุดยอดขอบคุณครับพี่ครับเนาะ หน่อกะลาเนี่ยป้าครับ มันกินแล้วมัน
เนี่ยต้นเนี่ย
มีประโยชน์ยังไงบ้างอะครับผม
มันเป็นสมุนไพรค่ะ เนี่ยสรรพคุณ
อ่านเอาเลยใช่ไหม
ค่ะใครมาไม่กินทอดมันหนอกกะลามาไม่ถึงเกาะเกร็ด
ขอบคุณครับ หน่อกะลามหน้าตาอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะ
เนี่ยต้นมันเริ่มเหมือนขา เราลอกเอาลำต้นเอาข้างในมาใส่
ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ผมกับ ทีมงาน WEEKEND ก็กำลังจะเดินทางไปที่โรงงานเครื่องปั้นดินเผาป้าตุ่ม นี่ ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปปั้นกระถางปั้นดินกัน เอาละทุกคนเดินทางมาถึงแล้วนะครับ โรงงานเครื่องปั้นดินเผาป้าตุ่มนี่เดี๋ยวผมจะเข้าพาทุกคนเข้าไปดูนะ ด้านหน้าก็อย่างที่บอกครับมีงานศิลปะโดยเฉพาะเรื่องของการปั้นหม้อเนี่ยอยู่ด้านหน้าอยู่แล้ว
ให้มันเป็นวงกลม
ขั้นตอนเขาบอกว่าเราจะต้องทำให้เขากลมๆนิ่งๆไว้ก่อนนะครับ
นิ้วโป้งชิดนะคะ
ครับ
ค่อยๆเจาะลงตรงกลางข้างๆเนี่ยประคองไว้เฉยๆจ้ะ ปลายนิ้วโป้งเราชิดกันปุ๊บชิดชิดชิดแล้วก็กดลงไป โอเค นี่เป็นลายที่สำเร็จมาแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเป็นลายวิจิตรเนี่ยเขาจะใช้ใบมีดค่อยๆฉลุแต่อันเนี้ยคือเราเอาลายธรรมดาลง
อ๋อ นี่ไงเป็นลูกกลิ้งแบบนี้ ครับ ครับ
เพราะว่า
ครับ
มันเป็นการสอนแบบพื้นฐานก่อนนะคะ
ครับผม
นี่ เบาๆเบาๆมันจะชัด
อันนี้มันล้อรถยนต์เด็กหรือเปล่าครับพี่
ใช่ เรามาดัดแปลงเอาอะค่ะ
ครับ
ทีนี้ ข้างล่างเนี่ยค่ะ จะใช้ตัวนี้นะคะ เอาตรงนี้นะคะ นิ่ง ไม่ต้องกดแรงนะคะ นิดนึง นิดนึง เดี๋ยวเราจะหมุนให้ มันก็จะหมุนตามที่มือเราไป นิ่งนิ่ง โอเคค่ะ อ๋อ เสร็จแล้วค่ะ
<laughs> เรียบร้อย สู้เด็กเขาได้หรือเปล่าคุณผู้ชม ทำเสร็จแล้วนะ ก็ต้องเดินทางมานี่ครับ เขาบอกใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงอะครับ แล้วเราค่อยมาเอาหม้อที่เราเพิ่งปั้นเนี่ย เพราะตอนนี้เขายังเปียกมาก เอาไปก็เละแน่ ต้องรอให้มันหมาดกว่านี้ก่อนนะ แต่ตอนนี้พี่เต้ขอไปล้างมือก่อน พอเมื่อกี้ผมล้างมือแล้วก็ไปจ่ายสตางค์100 บาทเสร็จใช่ไหม เดี๋ยวเราจะกลับมาสักประมาณ 30 นาทีครับ มาเอาตัวที่เราปั้นไว้เมื่อกี้เนี่ย แต่พี่เขากระซิบบอกว่าให้เราไปที่วัดเสาธงทอง เมื่อกี้พวกเรามาจากด้านขวามือใช่ไหม แล้วเราก็เข้ามาที่นี่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย ที่วัดเสาธงทองเนี่ย ไฮไลท์พี่เขาบอกมาว่าจะมีเจดีย์ทรงมะเฟืองแห่งเดียวในประเทศไทย แล้วก็จะมีโบสถ์ รวมไปถึงที่ที่ใครๆหลายคนถ้าเกิดว่าทำงานหรือ มีความต้องการอยากจะขอพรนะให้มาที่นี่แล้วจะประสบความสำเร็จ แอบกระซิบมาบอกมีคนประสบความสำเร็จมาหลาย กลางน้ำ แค่ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าสไตล์อาหารเนี่ยจะเป็นแบบสไตล์ชาวมอญแล้วก็มีของชาวไทยด้วยแหละผมว่าน่าจะเป็นอาหารที่ค่อนข้างหลากหลาย วันนี้เนี่ยที่รีวิวแนะนำมาคือเราจะได้กินกุ้งเผาตัวใหญ่โดยที่ไม่ต้องไปไกลถึงอยุธยาและเป็นกุ้งแม่น้ำแท้ๆด้วย โดนปะล่ะอ่ะตามมาเลยครับ เอาละเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับ นี่เลยนี่มาดูเมนู แนะนำของที่ร้านนะตอนนี้ กุ้งทอดกระเทียมสด กุ้งทอดรามัน ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม และอีกหลากหลาย ไปลุยกันดีกว่าครับ กุ้งตัวใหญ่ เผากำลังดี น้ำจิ้มซีฟู้ดก็สุดยอด ชิมกันทุกเมนูแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าอาหารอร่อยมาก ถ้าแบบนี้เนี่ยมาปักหมุดกันนะครับ ขอบคุณเลอแปงด้วยนะครับ ที่สนับสนุนรายการของเรา และสำหรับใครที่เคยไปเที่ยวไปทำกิจกรรมที่ไหนแล้วมันสนุก ไปแล้วชอบกินแล้วใช่ อยากบอกต่อ หรือบางทีอาจจะเคยอยากไปเที่ยว ไปกินแต่ยังไม่มีโอกาส บอกเรามาได้เลย แล้ว WEEKEND จะอาสาพาไปปักหมุดให้นะครับ